ไฮสวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้นะครับก็มาพบกับ upgraded Titan TV Man นะครับทุกคนนี่โอ้โห ร่างนี้โคตรโหดเลยนะครับทุกคน และใน EP นี้นะครับเราก็จะมาสู้กับ Skibidi Toilet นักวิทยาศาสตร์ คู่ปรับสุดโหดหน่อยละกันนะครับทุกคนเป็นตัวที่ต้องแบบว่าสู้กันตลอดเลย เดี๋ยวผมขอเอามาสู้กับร่างนี้เลย <laughs> หวัดดีทีวีแมนแกทำให้ฉันตาเจ็บ วันนี้เป็นวันที่ฉันจะต้องล้างแค้นหน่อย โอ้โห ถึงไอตัวนี้มันจะเจ็บตานะครับ แต่ก็พร้อมที่จะสู้กับทีวีแมน มาดูกันนะครับว่าการหนึ่งในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go แกยังไม่เข็ดใช่ไหม ไอ้นักวิทยาศาสตร์สกิบิดี อุ้ยตอนนี้เปิดพลังมาก่อนแล้วทุกคนสำหรับทีวีนี่ไงนี่ไง อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่แกมีทีวีตัวเดียวหรือไงฉันก็มีทีวีเหมือนกันโอ้โหนี่นี่ไง ตอนนี้นะครับก็หนึ่งหนึ่งกันอยู่นะฮะ นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหทำไมแรงจังเนี่ยเอ้ยผู้ที่ชนะก็คือ upgraded Titan TV Man นะครับเฮ้ยโอ้โหต่อยแค่ไม่กี่หมัดก็ชนะแล้ว แกยังถือว่ากระจอกเหมือนเดิมนะไอ้ Skibidi Toilet เอ้ยถ้างั้นต้องเจอกับนักวิทยาศาสตร์ในร่างนี้นะครับ ร่าง ไหนเอ่ยร่างอัปเกรดที่2ที่3นี่แหละฮะเอานี่ไงเอาจื้อมาเอ้ยน้อยแน่แกเอาชนะฉันได้ในร่างนะแต่ว่าร่างนี้แกไม่สามารถชนะได้หรอกเอ้ยเอ้ยเปิดแสงทีวีใส่ละอาจึ๊บนี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมโหดจังวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมโหดจังเอ่ยทีวีแมนโอ้โหอย่างโหดเลยโอ้โหงั้นรอบนี้ผมว่าทีวีแมนแค่ตัวเดียวก็พอแล้วทุกคน ทีวีแมนโคตรโหดนะครับอาจึ๊บ ทีวีแมน1ตัวนะครับมาเจอกับแก๊งของนักวิทยาศาสตร์หน่อยละกันนะครับในรอบนี้นะครับ แกจะโหดไปถึงไหนวันเนี่ยไอ้ทีวีแมน นี่ขอเพิ่มแก๊งของนักวิทยาศาสตร์หน่อยละกัน มีตัวไหนบ้างเอ่ยที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นี่ขอเพิ่มมาหน่อยละกันนะครับ มีอะไรบ้างที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์อันนี้ล่ะเอาทึบอันนี้เป็นร่างตีแม้ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ เราต้องการร่างนักวิทยาศาสตร์นะครับทุกคน ชึบชึบชึบพิมพ์หาเลยละกันเอาจึ๊บนี่โอ้โหอันนี้ก็คือร่างของนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนี่เลยชึบ <laughs> เอ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยทำไม error แบบนี้ <laughs> ฉันมาแล้ว ไอทีวีแมนฉันจะมาล้างแค้นแก ฮ่าฮ่าฮ่าเจอกองทัพของนักวิทยาศาสตร์ฉันหน่อยละกัน โอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับอาจืบนี่แม้กระทั่งตัวเล็กนะครับ งั้นก็เอาเป็นน่าจะประมาณนี้ก่อนละกันนี่แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์แต่ว่าร่างนี้เป็นร่างอมตะนะครับฆ่าทีก็ไม่ตายอ่ะมีร่างนี้ด้วยนักวิทยาศาสตร์โอ้โหเยอะจังวะเนี่ยนี่เฮ้ยทำไมร่างมันเยอะจังวะเนี่ย น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนโอเคมาฮะโอ้โห มาดูกันนะครับว่ารอบนี้นะครับ1 Titan TV Man สู้กับแก๊งนักวิทยาศาสตร์อีก10ตัวใครจะเป็นผู้ชนะ3 2 1 let's go แกมีแค่ตัวเดียว ยอมแพ้ซะเถอะไอทีวีแมนเฮ้ยโอ้โห ผมว่าน่าจะไม่ไหวนะครับโอ้โห ดูท่าทางละเอ้ยดูทีวีแมนตอนนี้เอ้ยไม่ทีวีแมนโดนโอ้โหโดนบุกถึงนู่นเลยเพื่อนอ่ะช่วยถอยให้แล้วกันเฮ้ยฉันยังไม่ได้เปิด ulti ของฉันเลยโอ้ไม่ช่วยฉันด้วยคอกแมน และผู้ที่ชนะคือ Skibidi Toilet โอ้โห10-1น่าจะไม่ไหวจริงๆนะครับ เราให้พวก Skibidi เอาเปรียบเกินอ่ะนี่มาได้เวลาจะโอ้โหดีฮะทุกคนนี่ขนาดคอกแมนเพิ่งเริ่มต้นมาก็โดนแบบว่าเละเลยนะครับ บังอาจมากที่โจมตีแค่ฉันมาเลยมาคู่หูมาแล้วทุกคนต้องมาช่วยกัน2ตัวนี้หน่อยละกันในกระทืบไปหนึ่งทีข้าสามารถหยุดเวลาโลกได้ทุกอย่าง คอกแมนตอนนี้หยุดเวลาอยู่นะครับมาแล้วมาแล้วนี่ได้เวลาเปิด ulti ทีวีของทีวีแมน อยู่ไหนวะเนี่ยพวกมันอยู่ไหนหมดเอ่ย คัดตามหามันไม่เจอนี่ไงจัดการเลยเอาระเบิดหมดเลยเหรอเอาไปนู่นเลยฮะทุกคนโอ้โหเฮ้ยระเบิดหมดจริงๆด้วยโอ้โหเป็นการล้างแค้นที่แบบว่าโคตรง่ายเลย <laughs> รอบนี้เรามาเพิ่มกองทัพของทีวีแมนหน่อยละกันนะครับทุกคนอะตืบในขอเช็คหน่อยนะครับว่าทีวีแมนมีร่างไหนบ้างเอ่ยมา ขอเป็นร่างของทีวีแมนมาเลยโอ้โหเพียบเลย อันนี้เวอร์ชันที่1นะครับมีเวอร์ชัน1อันนี้ร่าง Ultimate นะครับอันนี้เป็น Multiverse TV อันนี้เป็นคิริโตทีวีแมนอันนี้เป็นร่างที่2ทีวีนี่ร่างที่3ของทีวีแมนแต่ว่านี่เป็นตัวร้ายนะครับ แล้วก็มีไอ้พวกนี้นะครับเฮ้ยมันคือร่างอะไรวะเนี่ย เหมือนร่าง Error เลยครับชื่อ แมวดีกว่าว่ามันไม่อยู่ในเรื่องนะครับ น่าจะประมาณนี้แล้วกันทุกคนแล้วก็มีทีวีแมนด้วยชื่อนี้ร่างของทีวีนะครับทุกคนนี่เลยโอ้โหแก๊งทีวีรอบนี้มาปะทะกับกองทัพของ Skibidi Toilet ในร่างอื่นบ้างดีกว่าก็จะไม่แฮ่ข้าคือซอมบี้ Skibidi Toilet แฮ่ข้าก็คือเลยอาจืบ เพิ่มมาเลยครับในนักวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะครับนี่ร่างหน้ากากเหล็กอาจืบหน้ากากป้องกันพิษนะฮะ ชึบนี่โอ้มีอิเล็กตาสกิบิดี้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ข้าคือสวา Skibidi Toilet ข้ามาจากโลกแห่ง multiverse อาจึบนี่ อย่างตึงเลยฝั่ง Skibidi Toilet นะครับ ก็แค่นี้น่าจะยังสู้ฝั่งของทีวีไม่ได้แน่เลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกนะครับฝั่ง Skibidi Toilet ขอเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนี่โอ้โหตัวที่ใหญ่ที่สุดโอ้โหตัวนี้อย่างใหญ่เลยกระตืบทีน่าจะเละนะครับทุกคนโอ้โหอันนี้นะอันนี้เป็นร่างชึบเอ้ยร่างอะไรวะเนี่ย ชึบมา ร่างระเบิดร่างเทสลาไอตัวนี้น่าจะไม่เกี่ยวแล้วแหละ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ร่างนี้นะครับอ่ะเอาจึ๊บนี่มาเดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าสงครามในครั้งนี้ระหว่างแก๊งของทีวีแมนปะทะ Skibidi Toilet น้องๆคิดว่าแก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของทีวีแมนจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์2มาได้เลยนะครับมาฮะเรามาดูกันนะครับว่าสงครามในครั้งนี้แก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะ Let's go โอ้ทำไมยืนไกลกันจังวะเนี่ยขอย้ายก่อนมายืนไกลกันมามองกันไม่เห็นนะฮะจื๊บอ่ะนี่ไงมาแล้วพวกเรามันอยู่นี่มันอยู่ด้านหลังพวกเราเจอแล้วได้เวลาลุยเลยโอ้โหเอ้ยอิเล็กตันปล่อยระเบิดมาก่อนนี่ขอเปิดระเบิดก่อนละก่อน โอ้ไม่ฉันแสบตาจั่วชาโดนนี่เปิดร่างขั้นสุดยอดของอัลติเมททีวีแมนโอ้โหตอนนี้ท้องฟ้าเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ ทีวีแมนกำลังเปิด ulti อยู่ตอนนี้ โอ้โหรู้สึกว่าไอตัวนี้โดนลุมตัวเดียวทำไมยืนอยู่ได้นานจังวะเนี่ย ไอตัวของซัมบี้เอ้ยทำไมซัมบี้หัวจะไม่ได้นี่เป็นไงเจอ ulti แสงสีฟ้าของอัปเกรดทีวีแห่ไม่รอดแล้วนี่ได้เวลาไล่เก็บทีละตัวเลยเปิด ulti ไม่ช่วยฉันด้วยนักวิทยาศาสตร์ไอ้ลุงสกิบิดี้ช่วยฉันก่อนตอนนี้ฉันกำลังโดนลุมอยู่เอ้ยซัมบี้โดนลุมอยู่ตอนนี้อะไรวะเนี่ยนี่เอาตีฉันไปกินแล้วก่อนนี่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 เปิด ulti รัวเลยเปิด ulti รัวเลยนี่แน่นี่แน่นี่ต่อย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 โอ้โห เดือดเกิน แต่พวกนี้ก็อยู่ตรงนู้นนะทุกคนแต่ว่าตรงนี้โอ้ยตัวนี้เลือดเยอะมากนะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอตัวนี้เลือดมันไม่ลดเลยนะเนี่ยเฮ้ย ไอตัวนี้โกงอ่ะอันนี้โกงเลือดไม่ลดเลย เอ๊ะโอ้โหเดี๋ยวนะไอตัวนี้แกเลือดไม่ลดเลยแกโกงแล้วเนี่ยตีเท่าไหร่เลือดก็ไม่ลดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเก็บมันก่อนแล้วกัน ขอเก็บมันหน่อยแล้วกัน ขอเก็บมันหน่อยละกันเลือดมันไม่ลดเลือดมันไม่ลด โกงไอตัวนี้ชื่อมาเฮ้ยน้อยเนี่ยนี่ปกติของฉันอยู่ไหนกันวะเนี่ยเอ๊ะมองไม่เห็นโอ้โหมองไม่เห็นกันเฉยเลย ชื่อย้ายมาให้ชื่อนี่ไงเพื่อนอยู่ตรงนี้นี่แฮ่ข้าเจอแกแล้วฮ่าฮ่ามาแค่ตัวเดียวเองเหรอจ้านี่เฮ้ยไม่รอดโดน Skibidi ลุมนะครับไม่รอดส่วนไอ้พวกนี้อ่ะมานี่เพื่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ไหนไหวไหม อุ้ยอ้าวมาตอนนี้คือไม่มีตัวไหนรอดเลยนี่ไง แยก skill เดียวนี่เจอกองเล็บฉันหน่อยแล้วก่อนมอยโอ้โหเอาตีแกทำไมแรงขนาดนี้วันนี้ เอ๊ะแต่ว่าอันนี้ย้ายมานี่ย้ายมานี่ให้หมดเลย เอาที่อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดย้ายมานี่อ่ะ Skibidi ยังไงอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ฉันเจอแกแล้วเอาพิษฉันไปกิน เป็นไงล่ะเจอระเบิดพิษของฉัน เอ้ย เหลืออีกหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ แต่ว่าเลือดมันจะหมดแล้วทุกคน อ่ะยังไงลองหน่อยสิเฮ้ยน้อยนี่เป็นไงเอาติฉันไปกิน ถึงฉันจะเหลือตัวเดียวแต่ว่าฉันก็สู้เต็มที่ เรียบร้อย รอบนี้แก๊งของ Skibidi Toilet เป็นผู้ชนะ โอ้โห เหลือแต่อากาศนะครับเลือดล่ะ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะฮะ